นะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับ แล้วก็ประธานคณะที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านอรรถวิชช์นะครับสุวรรณภักดีที่ได้ได้กรุณา นะครับให้คณะกรรมการกดบัตร แล้วก็ผู้บริหารเขตนวัตกรรมนี่นะครับได้มีโอกาสมานำเสนอข้อมูล เขตนวัตกรรมนะครับสิบหกบริเวณสิบ เอ่อ สิบหกเขตสิบแปดบริเวณของประเทศไทย นะครับเพื่อที่จะ ให้บรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ก็คือว่า ในวันที่เราประชุมวิชาการผังเมืองเมื่อช่วงประมาณต้นเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ ทางท่านอรรถวิชช์สุวรรณภักดีเนี่ยนะฮะท่านได้กรุณาให้แนวทางว่าเขตนวัตกรรมอุตสาหกรรมมูลค่าสูงเขตนวัตกรรมการแพทย์และส่งเสริมสุขภาพแล้วก็เขตนวัตกรรมการท่องเที่ยวมูลค่าสูงเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นภารกิจส่วนใหญ่อยู่ที่กระทรวงอุตสาหกรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอยากจะให้ทางคณะกฎบัตรและก็ผู้บริหารเขตนวัตกรรมเนี่ยนะครับได้มานำเสนอข้อมูลให้กับทางท่านรัฐมนตรีเพื่อที่จะทางกระทรวงจะได้พิจารณาว่า จะมีความเหมาะสมประการใดในการนำเขตเหล่านี้นะครับเข้าสู่เป็นนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรม และก็นำเสนอกับรัฐบาลเพื่อ ให้คณะรัฐมนตรีได้พิจารณา อนุมัติประกาศเขตนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ ผู้บริหารเขตนวัตกรรมแล้วก็ผู้ประกอบการพี่น้องประชาชนนะครับในประมาณสิบแปดเขตนวัตกรรมทั่วประเทศที่จะถ้ากรณีที่กระทรวงอุตสาหกรรมได้อนุมัติให้ดำเนินการนี่นะครับก็จะเป็นช่องทางสำคัญที่จะให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาร่วมได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะเป็นโอกาสที่เราจะสามารถที่จะ พูดถึงตัวระบบสิทธิประโยชน์ พูดถึงตัวการปรับปรุงข้อกำหนดกฎระเบียบต่างๆที่จะไปช่วยในการที่จะส่งเสริมการลงทุนช่วยในการกระตุ้นการลงทุนในเขตนวัตกรรมทั้งสามกลุ่มด้วยกันก็คือเขตนวัตกรรมการแพทย์และส่งเสริมสุขภาพเขตนวัตกรรมการท่องเที่ยวมูลค่าสูงแล้วก็เขตนวัตกรรมอุตสาหกรรมมูลค่าสูงนะครับซึ่งก็ถือว่าวันนี้เป็นเป็นวันที่ดีวันหนึ่งทีเดียวนะครับเป้าหมายอีกตัวหนึ่งที่ได้เข้ามาวันนี้นะครับนอกจากการนำเสนอเพื่อที่จะให้ทางท่านรัฐมนตรีได้พิจารณาในรายละเอียดแล้วเนี่ยนะครับเราก็เห็นว่าอย่างน้อยที่สุดนี่นะครับ แนวทางต่างๆที่เราดำเนินการอยู่เนี่ยนะครับเป็นลักษณะการสร้างมีส่วนร่วม ระหว่างภาคมหาวิทยาลัย ภาคของการประกอบการและก็ภาคขององค์กรเอกชนที่ทำงานเชิงสาธารณะอย่างเช่นกฎบัตรไทยเขตนวัตกรรมเนี่ยนะครับให้กับภาคการเมืองที่ทำการบริหารจัดการทั้งเชิงพื้นที่และก็กิจกรรมเศรษฐกิจท่านจะได้ทราบว่าวันนี้นะครับเรามีการประกาศเขตนวัตกรรมไปแล้วแล้วก็เขตนวัตกรรมเหล่านี้นะครับจะเป็นกลไกสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนประเทศในอนาคตเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนอกเหนือจากทางท่านรัฐมนตรีท่านที่ปรึกษาแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีผู้แทนของ